สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุย เรื่อง น้ำมัน กันสนิมปืนนะครับ แบบแข็งนะครับ หรือที่ทางร้านเราจะเรียกว่าน้ำมันแข็งนะครับ ก็ จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นปืน บี บี นะครับ อ่า เป็นปืน บี บี นะครับ มีที่ใส่แก๊สด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นปืน บี บี นะครับ ไม่ใช่ปืนจริง ซึ่ง มันก็ทำมาจากอลูมิเนียมครับ แล้วก็ไม่เชิงอลูมิเนียมหรอกนะ มันก็เป็นอลูมิเนียมผสม ก็คืออลูมิเนียมนั่นแหละ แต่ว่ามันผสมนั่นผสมนี่ก็หลายอย่างนะครับ มันจะคล้ายๆวัสดุมันจะคล้ายๆ คล้ายๆที่ทำคาร์บูเรเตอร์นะครับ อ่ะ ผมจะบอกแบบนี้ละกัน จะได้เข้าใจกันง่ายๆ คล้ายๆทำวัสดุคล้ายที่ทำคาร์บูเรเตอร์รถนะครับ ประมาณนั้น เกิดทันกันหรือเปล่าครับ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะจะเห็นว่ามันก็ถลอกปอกเปิกนะครับ แล้วก็หลุดหลุดล่อนๆนะครับ ตามประสาปืน บี บี นะครับ ก็ เออ อันนี้ก็จะบอกก่อนว่า สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อ รมดำอลูมิเนียมไปแต้มนะครับ ก็ ก็แต้มได้ครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนของที่เขาทำมาจากโรงงานนะครับ เพราะว่า เพราะว่า โรงงานเขาพ่นสีหรืออะไรมานะครับ เขาไม่ได้ ไม่ได้ใช้การรมดำนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ มันจะไม่เหมือนนะ แต่มันก็ดำๆนั่นแหละ ซึ่งถ้าเป็นส่วนตัวผม ผมก็ ก็ไม่แต้มนะครับ ก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ ขนาดผมเป็นคนขายน้ำยานะ ผมก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ เห็นไหม มัน มันเยินนะ มันถลอกนะ มันถลอกแบบนี้ก็แน่นอนแหละครับ มัน มันไม่ใช่ ไม่ใช่การรมดำนะ <coughs> ก็มันก็ไม่ได้ รับการใส่ใจดูแลมานานแล้วนะครับ มันก็เยินๆนะ แล้วก็สกปรกด้วยครับ สกปรกจนถึงขนาดว่า มันมี แมลงอะไรก็ไม่ทราบครับ เข้าไปทำรังใน รูลำกล้องนะ ก็เมื่อวานก็เลยล้าง ล้างเสร็จแล้วผมก็เลย ทาด้วย น้ำมันแข็ง นะครับ น้ำมันแข็งคืออะไรก็บอกไปแล้วนะครับ วิธีการใช้น้ำมันแข็งนี่มันง่ายมากครับ สมมุติว่าท่านรมดำมาใหม่ หรือว่าท่าน ท่านจะซื้อไปแต่น้ำมันแข็งนะครับ เพื่อ เพื่อรักษาสภาพปืนของท่านอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ใช้ง่ายนะครับ คือหนึ่งก็คือล้างให้สะอาดนะครับ เช็ดให้หมดคราบมันใดๆนะครับ จากนั้นก็เอา สำลีครับ สำลีก็ ก็สำลีแบบนี้นะ เนี่ยครับสำลีสำลีอะครับนะสำลีอะไรก็ได้นะ หรือจะใช้แปรงก็ได้ครับ แปรงทาสีก็ได้ครับ พู่กันก็ได้นะครับ แต่มันจะเปลืองครับ ใช้สำลีเนี่ยแหละพอแล้ว เพราะว่าเราใช้นิดเดียวครับ ใช้สำลีนะครับ ชุบน้ำมันแข็งไม่ต้องเยอะนะครับ เอาบางๆ ทาให้ทั่วเลยครับ พอทาทั่วเสร็จนะ เอาทิชชู่ครับ ทิชชู่นะท่านไปซื้อมาเยอะๆ แล้วทางที่ดีควรจะเป็นทิชชู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ทิชชู่แบบนี้นะ อ่า เนี่ย ทิชชู่แบบนี้นะครับ มันจะ มันจะไม่เป็นขุยครับ นะ มันจะเขียน มันจะบอกเลยแหละว่าปลอดภัยสำหรับการสัมผัสอาหาร มันแล้วมันซับน้ำมันได้ดีครับ เพราะว่ามัน มัน มันก็เขียนเลยครับว่ามันซับน้ำมันได้ดี อ่ะ พอท่านทาไปเสร็จนะ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ เพราะมันเปลือง ทาเสร็จท่านก็เอาทิชชู่เนี่ยครับ ซับให้มันแห้งที่สุดเท่าที่มันจะแห้งได้อะครับ ซึ่งมันก็จะไม่แห้งนะครับ นะ มันก็จะ จะได้ในระดับหนึ่งอะ ก็คือเอาให้แห้งๆ ให้หมาดๆ ให้แบบมีน้ำมันเหลืออยู่น้อยที่สุดนะ จากนั้นก็ง่ายๆครับ ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะ นี่ครับ ทิ้งไว้คืนหนึ่ง มันก็จะออกมาเงางาม มันก็คงจะไม่ได้กลบรอยถลอกนะครับ แต่ว่าเห็นไหม มันเงางาม สวย เหมือน มันจะบอกว่าเหมือนใหม่ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเยินมาก แต่ว่ามันก็ทำให้ดูดีขึ้นมาเยอะอะครับ แล้วข้อดีของมันก็คือ พอมันแห้งแล้วเนี่ย ผิวมันค่อนข้างแข็งนะครับ คือผิวมันแข็งเลยล่ะครับ แห้งและแข็งเลยแหละ แล้วความแข็งของมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ มันก็จะกันรอยขูดขีดได้ดี ที่สำคัญครับ มันกันสนิมได้ดีมากครับ นะ ผมเรียนแนะนำเลย คือเนี่ยมันจะเข้าหน้าฝนแล้ว แต่ฝนก็ยังไม่ตกนะครับ แต่ท่านไม่ต้องรอให้ฝนมันตกแล้วค่อยซื้อนะครับ ท่านไปจัดการของท่านก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นยิ่งเป็นปืนเหล็กรมดำนะครับ ยิ่งจำเป็นเลยครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย มันดีจริงๆครับ มัน มันกันสนิมดีมากนะ แล้วพอมันแห้งเนี่ย มันไม่เหนอะหนะมือ มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีคราบน้ำมันอ่ะ มันแห้งไปเลยอะครับ นะ แล้วมันกันสนิมดีมาก มันดีมาก คือดีมากขนาดว่ามันกันสนิม กันสนิมเหล็ก เหล็กเปล่าๆแทบจะได้เลยล่ะครับ ไหนอยู่ไหนวะ เนี่ยครับ มันกันสนิมเหล็ก เหล็กเปล่าได้เลยครับ นะ จะเห็นว่าไม่ขึ้นสนิมเลย แล้วมัน มันแห้งไปเลยครับ คือน้ำมันแข็งของผมเนี่ย อุ้ย แหนบตก หมายถึงแหนบถอนขนนะครับ ไม่ใช่แหนบปืนนะ คือน้ำมันแข็งเนี่ย ท่าน ถ้าท่านทำงานช่างไม้หรือว่างานอะไรที่ใช้เหล็กนะครับ แม้แต่เครื่องมือนะ เครื่องมือเนี่ยผมก็ใช้ทาไอ้นี่นะครับ ทาไอ้ ไอ้ปากกาจับงานนะครับ ก็มันก็จะแห้งแล้วแข็งไปเลยครับ แล้วมันจะไม่ขึ้นสนิม มันจะไม่ลามสนิมขึ้นแล้วมันก็จะไม่ลาม มันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ก็ดีอะครับ ดี หรือถ้าท่านมีเงินเยอะๆเนี่ย ท่านจะซื้อไปทา ทาช่วงล่างรถก็ได้นะครับ ที่ท่านคิดว่ากลัวมันจะขึ้นสนิมอะ ทาได้ครับ คือน้ำมันนี่มัน มันสุดยอดแล้วนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย นะครับ ท่านก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะ ก็จะได้ขวดเล็กๆสำหรับทาปืนได้หลายกระบอกครับ ทาได้เป็นสิบกระบอกอะ ขวดเล็กเล็กๆเนี่ย แล้วทาแล้วเนี่ย เออ ก็ ก็อยู่ได้นานนะครับ ท่านไม่ต้องทาบ่อยๆอะนะ มัน มัน มันเคลือบผิวไปอะนะครับ นะ มันดี ดี นะ แล้วก็ อ่ะ ก็เอาประมาณนี้พอละ เดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเงางามสวยเลยเนี่ย ดู ดูไม่ ถ้าคิดว่าตอน ตอนก่อนทำมันเป็นยังไงก็ลองไปดูคลิปก่อน ก่อนหน้านี้สักนิดนึงอ่ะ ที่ผมเอามาสาธิตการจับปืนอ่ะ ก็จะเห็นว่ามัน มันเยินอ่ะ มัน แล้วมันก็ มันก็ดูโทรมอะครับ ในนี้มันดู ดูเห็นไหม ดู ดูดีเลย มันดูดีเลยนะครับ เห็นไหม แล้วมันไม่ ไม่เหนียวมือนะ แล้วมัน ถ้ามันเป็นเหล็กเนี่ย กันสนิมดีมากก็ดีมากแบบนี้ครับ เนี่ย เหล็ก เหล็ก เหล็กเหล็กเลยเนี่ย ก็คงจะทราบนะครับ ว่าสิ่วมันเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิมง่ายมากอ่ะ โดนมือก็ขึ้นสนิมแล้วอ่ะ นี่ไม่ขึ้นสนิมเลยครับ เป็นนี่ทาไว้ ห <laughs> ลายเดือนแล้วมั้งเนี่ย นะครับ อ่ะ อ่ะ บางท่านอาจจะอยากได้เหล็กขาวนะ อันนี้ก็กันสนิมเหล็กขาวได้นะครับ ก็ ก็เห็นกันแล้วนะครับ ว่ามันกันสนิมเหล็กขาวได้ ก็คือถ้าท่านอยากทำเหล็กขาวอะนะ แล้วท่านยังไม่อยากรมดำอ่ะ เออ ท่านก็ซื้อน้ำยากันสนิมอันเนี้ย น้ำยาแข็งเนี่ย ไอ้น้ำมันแข็งเนี่ย ไปกันสนิมได้เลยนะครับ ก็วิธีใช้ก็อย่างที่บอกนะ เอาสำลีทาบางๆ แล้วเอาทิชชู่ซับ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  เช็ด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 ออกให้หมด ก็คือมันไม่หมดหรอก เอาให้ออกให้มากที่สุดอะ ให้มันบางๆอ่ะ เพราะถ้ามันหนามันจะหนา มันจะคืนนึงมันจะไม่แห้งครับ ถ้ามันหนานี่มันอาจจะเป็นอาทิตย์นะ อ่ะ กว่าจะแห้ง ดังนั้นเราเอาบางๆ ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เกือบจะสิบนาทีละ ถ้าสนใจจะซื้อน้ำยารมดำก็ซื้อนะครับ น้ำมัน น้ำมันแข็งเราก็มีนะครับ บอกแล้วว่ามันดี เห็นไหม เนี่ยขนาดของเน่าๆอ่ะ มันยังทำซะสวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนชิ้นงานที่ใช้น้ำมันแข็งผมขี้เกียจหยิบนะ อ่ะ มันก็กระจายตัวอยู่ขี้เกียจหยิบนะ
เรียน
อ่ะอันนี้คุณเมียมีชิ้นงานเล็กๆสำหรับ ชิ้นงานใหญ่ๆคือขี้เกียจหยิบนะอ่ะ
ไหนไม่รู้
อ่ะเนี่ยครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นรมดำอะไรนะ Easy เหรออันนี้ก็เป็นรมดำ Easy นะครับแล้วก็ทาน้ำมันแข็ง นะครับ มันก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับเงาสวยนะ มันก็กึ่งด้านกึ่งเงานะครับสวย ดูดีอะดูแพงอะ ก็ อันนี้ทำไว้ ก็หลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทาน้ำมันอะไรเลยนะครับก็อยู่แบบนี้แล้วก็เนี่ยจับไปเดี๋ยวคุณเมียก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรของคุณเมียเขานะครับก็ไม่ขึ้นสนิมนะ อ่ะก็เนี่ยมันจะหน้าฝนแล้วแต่ฝนก็ยังไม่มานะครับแต่ก่อนฝนจะมาเนี่ยเราก็จัดการ ของที่เรารักให้มัน ให้มันดีซะก่อนนะครับกันสนิมไว้ก่อนอย่ารอให้มันขึ้นสนิมนะครับอ่ะคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ